เธอก็รอจนใกล้ปีชา ให้ฉันทำเธอได้ลำบาก เธอก็เพิ่งมานึกออกฉันก็เพิ่งจะมาบอกฉันไม่เคยเฉลยความจริง มีคนที่เธอรักอยู่ก่อน เธอก็รู้ว่าฉันหมดสิทธิ์ เธอก็ยอมไปคิดผิดฉันไม่รู้จะคิดยังไง ไม่ต้องใช้โอ้แค่จงใจ ลืม ไม่ต้องทำเป็นลืมรอ ก็อาจจะรอบางคนที่เพิ่งคิดได้ว่ามีเขา จะก่อนจะจากไปจะมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกช่วยนึกดีๆเลยบอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้สาเธอมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องเจ็บมีอะไรอีกไหม ที่ฉันต้องรู้ นอกจากฉันจะเป็นคนโง่เข้ามาในช่วงไลฟ์ของเธอ โอ้ ใครเป็นแฟนคำชายขอร้องตามด้วยนะครับ เธอก็คงจะไม่สบาย ใจก็คงจะไม่สบาย ฉันก็เพิ่งจะนึกออกฉันก็เพิ่งจะมาบอกฉันไม่เคยจะลืมเธอ มีคนที่ฉันรักอยู่ก่อน เธอก็รู้ว่าฉันหมดสิทธิ์ เธอก็รู้ที่คิดผิดฉันไม่รู้จะคิดยังไง ไม่ต้องใช้โอ้ก็เลยแค่จงใจลืม ไม่ต้องทำเป็นลืมรอ ก็อาจจะรอบางคนที่เพิ่งคิดได้ว่ามีเธอ แต่ก่อนจะจากไปจะมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกช่วยนึกดีๆเลยบอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้สาเธอมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องเจ็บมีอะไรอีกไหม ที่ฉันต้องรู้ นอกจากฉันนั้นเป็นคนโง่งมงายในตัวอะไรของเธอ มีอะไรอีกไหมที่ฉันเจ็บมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกช่วยนึกดีดีๆเด้บอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้ซาเธอมีอะไรอีกไหมที่ฉันนั้นเจ็บมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องรู้ บอกให้ฉันนั้นเป็นคนงมงายในตัวอะไรของเธอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ